สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ HoNTour Thailand สองพันสิบหกนะครับใน cycle ที่สามนะและนี่เป็นการเจอกันระหว่างทีม Butterfly ครับ บี เอฟ เจอกับ อี ดี เอ็ม นะซึ่ง สองทีมนี้นะครับดูอันดับตารางคะแนนกันนิดหนึ่ง นะครับอยู่ไหนวะเอ่อ ก็ล่าสุดเลยนะครับนี่ผมดูแบบล่าสุดให้แบบสดๆนะครับ ก็อยู่ที่สิบกับ ที่ห้านะฮะ อ่านะครับเท่ากับว่า อี ดี เอ็ม เกมนี้ค่อนข้างจะเป็นรองครับส่วน บี เอฟ ครับฟอร์มกำลังมาแรงต้องดูว่าจะชิงนะอันดับ หนึ่งถึงสี่ ได้หรือเปล่า นะฮะเพราะว่าคะแนนเบียดกันมากช่วงนี้ครับถ้าเกิดว่าใครพลาดนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายบอกเลยว่าอาจจะ bye bye ลาก่อยไม่ได้เข้าสี่ทีมสุดท้ายนะครับใน cycle ที่สามนี้ โอเคนะครับไปดูในเกมนะครับ มีการแบนเกิดขึ้นแล้วสี่ตัวนะฮะทั้งโมนาสวอร์บีเซอร์ซีและทันด้าครับและหลอดสวิตหลุดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ บี เอฟ ที่เป็นฝ่ายได้เลือกก่อนก็หยิบทันทีนะไม่มีรอช้าอะไรเลยครับส่วน อี ดี เอ็ม ครับเลือกสวนมาเป็นแม็กมัสกับไมดัสครับ แล้วก็ บี เอฟ ก็เป็น Pebble กับ Vindicator แน่นอนครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีไมดัสและแม็กมัสครับ สอง เอ็ม นี้ damage เวทแรงมาก ก็ ต้องหาตัวมาตัดครับตัดแบบจากระยะไกลตัดไม่ให้พูดให้จาเลยครับ Vindicator ซึ่งเป็นตัวที่ ตัวจำพวกฮีโร่พวกเนี้ย combo คอมจอยเนี่ยมหาเวทกระแทกดาวเนี่ยค่อนข้างเกลียด อืม มันตัด combo เขาครับทำให้ใช้ได้ได้สำเร็จและการเข้าแก๊งของเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็เป็นได้ แต่ตอนนี้เนี่ย บี เอฟ ได้ทั้งหลอดสวิตได้ทั้ง Pebble นะครับรวมถึง Vindicator คือแม้ว่าจะยังไม่เห็นป่า หรืออาจจะเอาหลอดเข้าป่าก็ได้ครับต้องดูว่าระดับประเทศจะเล่นอะไร ส่วนตอนนี้ อี ดี เอ็ม นะครับตัวที่สามก็ยังคิดอยู่ว่าจะเลือก sup มาไหมแต่ก็ มีสองทางเลือกคือไม่เลือก sup ก็เลือก carry มาเลย กันโดนแบนใน phase ที่สองแล้วก็โดนแย่งใน pick ที่สี่ของทีม บี เอฟ นะฮะ อ่า ก็ยังนิ่งอยู่ครับ โอ้และเรียกเป็น carry มาจริงด้วยครับ อืม เพราะฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่เปิด carry มานะฮะกะอาจจะเห็นก่อนหรือเปล่าเนี่ยแล้วค่อยเลือกสวนกลับมานะครับและเห็นเป็นเมดเบนแบบนี้คือแน่นอนแหละ ห้ามปล่อยให้เมดเบนได้ฟาร์มยาวนะครับพอได้ฟาร์มยาวแล้ว line up แบบนี้บอกเลยว่าจะเป็นปัญหาในช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับ บี เอฟ อืม แต่การที่เขามี Vindicator เนี่ยแหละนะครับ จะทำให้เมดเบนเล่นลำบากตอนที่ Vindicator level หกนะครับเพเบิลกับลอร์ดซูริสเนี่ยคือเข้าไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมี Portal Key ก็ได้ stun ให้โดนพอนะครับ แล้วก็ยัด skill ใส่เมดเบนและเมดเบนจะไม่สามารถที่ใช้ skill flash หนีได้ จากที่ Vindicator นะครับ Final Chapter ออกมาอ่า Final Chapter อืม accent ผมอาจจะไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะฮะ แต่มันคือ skill ในการใบ้ทั้ง map อ่า Final Chapter จะ capture นั้นถ่ายรูปนะครับ ชอบใช้ไว้ตอนตอนฆ่าฝั่งตรงข้ามได้แล้วขอ capture หน่อย ขอขอถ่ายรูปหน่อยแชะ รูปชัดมากนะครับ แบบตอนเป็นศพ อ่าเริ่มแบนกันใน phase ที่สองแล้วนะครับ บริส อ่า บริส ต้องอ่านนะอย่าอ่านออกเสียงประหลาดนะครับบริส แล้วก็ Temple Moira นะฮะ พาราแลกถูกแบนออกไปคือตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่า อี ดี เอ็ม เขามีตัวกลางหรือยัง นะครับเขาจะเอาไมดัสไปเหรอ หรืออาจจะเป็นแม็กมัสก็ได้ คือเดี๋ยวนี้โยกสลับหลอกเล่นกันเยอะมากนะฮะ เออเลยฟันธงอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าทางฝั่ง บี เอฟ เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนครับ เลนไกลเลนกลางเนี่ยนะครับมาชัดเจนและเพเบิลกับหลอด อืมแต่ต้องดูสองตัวสุดท้ายด้วยแหละนะว่าเขาจะมีการพลิกสลับหลอกอะไรกันให้ดูอีกหรือเปล่าครับ และเลเวนแนนรวมไปถึงเลวนอร์ถูกแบนออกไปครับในสอง pick สุดท้าย นี่ครับ และเลือกตัวชัวร์มาเลยครับสำหรับ วี เอฟ แน่นอนครับอาจจะ gank หนักหน่วงนะไปที่เลนของเมดเบนเนี่ยเขาเลือกอันโดรเมดามาแล้วครับ เปิด map เปิด map เผลอๆอาจจะเป็นเพเบิลที่โยนอันโดรเมดาไปนะครับแล้วก็ stun ตามทีหลังก็ได้นะและตามด้วยอีกหนึ่ง skill นะเมดเบนก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับเพราะว่าเลือดแรกๆนี่น้อยมาก เนื่องจากตัวเองเป็นสาย agi นะฮะ มีแต่เกราะครับมีแต่เกราะกันกายไม่มีแต่เกราะกันเวทแต่เกราะกันกายแรกๆมันก็ไม่เยอะแล้ว max มันไอ้ max เอช พี มันก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย อี ดี เอ็ม อาจจะต้องเลือกตัวเพื่อที่จะมายื้อให้กับเมสเบนได้นะครับ ตัว support ที่ยังพอยื้อได้เนี่ยนะแล้วมาเลยฮะ Rhapsody อ่านะครับพอจะยื้อได้จริงครับแต่ มันจะชัวร์ไหมครับก็ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยเพราะ Rhapsody คือมันทำให้เมดเบนยืนเลนได้แหละแต่ว่าเรื่องการกดดันฝั่งตรงข้ามด้วย skill การ stun เนี่ย Pebble กับเอ่ออันโดรเมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่า โอ้และเลือกมาเป็น carry สู้ใน back pick สุดท้ายครับ The Dark Lady เท่ากับตอนเนี้ยถ้าเมดเบนโดนประกบติดสามตัวบอกเลยว่ามหาใบครับ ใบแล้วเบอร์อีกนะครับเบอร์ใบแน่นอนอืม เหลือตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้แล้วเลือกมาเป็นด็อกเตอร์น่าจะเป็นด็อกเตอร์ป่านะฮะ ส่วนระดับประเทศเล่นหลอดสฟิสนะครับต้องดูว่าจะไปเลนไหนครับแต่ดาร์คเลดี้เล่นโดยมิคาเอลนะฮะ อ่าครับ ก็เห็น line up กันนะครับแล้วก็ เค เอ็น เอส ครับอ่าหรือว่ามิสเตอร์ซันนั่นเอง อืม น่าจะย่อมาจาก เค เอ็น เอส เข้าหน่อยซันเข้าหน่อยซันเข้าหน่อย อะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
Let's get it on.
ไม่มีการหยุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลับมาแล้วครับ Welcome back นะครับ HoNTour Thailand สองพันสิบหก CYCLE3 นะครับ Caster by Wincy Solo มาดูตอนนี้นี่ โอ้โห ขึ้นไปด้านบนหมดเลยครับ บี เอฟ ไม่มีลังเลนำทีมโดยหลอดซูริตของระดับประเทศครับ และตามมาด้วยวินดิเคเตอร์ของนัทครับซากุระดะครับแดนโดเมด้า แล้วก็รอมเคครับ The Dark Lady และคนสุดท้าย Pebble ครับ เค เอ็น เอส ครับ หรือมิสเตอร์ซันเก่านั่นเองครับ แต่ว่าเขาปักวอร์ดโดยหีบแล้วนะครับ อี ดี เอ็ม ที่เล่นเป็น Rhapsody ครับทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของทีม วี เอฟ หมดเลยฮะ จะเคฟครับ เล่นไมดัสนะครับ แล้วก็ลูปินนะฮะ เล่นทางด้านของด็อกเตอร์ แล้วก็อัมคอนโทรล เล่นแม็กมัสครับ และคนสุดท้ายครับตูโนเนมเล่นทางด้านของเมชเบน โหเราเจอกันก่อนยังไงทางฝั่งของทีม บี เอฟ ก็เหมือนจะดูได้เปรียบกว่านะฮะ โหแล้วมายืนดักรอครับ ไม่ให้ด็อกเตอร์เข้าป่าครับ ด็อกเตอร์นี่ดูทรงแล้ว โอ้ อยู่ลำบากแล้ว อาจจะต้องไปป่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า แม็กมัสมาเดินสำรวจให้แล้วฮะ <coughs> ภาคเช้าๆแล้วชอบไอเหลือเกิน และสังเกตครับ ทุกวอร์ดทุกหย่อมหญ้านะฮะ ด็อกเตอร์ฟาร์มลำบากแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องเสียเงินสักสองร้อยครับ เพื่อจะแก้วอร์ดทั้งหมด โอ้ตึงเลยครับ ด็อกเตอร์แล้วมาตัวเปล่าเลยฮะ จะขึ้นมายืนเลนสามนะครับ แล้วกลายจะกลายเป็นเลนสามกดกันเองนะฮะ ถ้าขึ้นมายืนเลนบนหมดแบบนี้ของ อี ดี เอ็ม เอาแล้ว มาถึงก็ยืนยืนลำบากครับเอาแล้ววินดิเคเตอร์ครับมาไล่ยิงแม็กมัสครับที่พยายามจะลาก creep แต่ creep นี่ก็นั่นแหละฮะ มันเป็น เอ ไอ ครับมันก็เดินตามเข้าไป ห้ามไม่ได้ครับห้ามไม่ค่อยฟังเขาเท่าไหร่ ส่วนตรงกลางครับ สเคปเจอกับ X K เค เอ็น เอส มิสเตอร์ซัน จริงชื่อผู้เล่นนะถ้า มันจะจดจำได้ครับก็ไม่ควรจะเปลี่ยนชื่อบ่อยนะฮะ อ่าไม่งั้นนี่คนจะสับสนเรื่องการจำครับว่านี่เป็นใครอะไรยังไงเนี่ย อืม เพราะว่าจะได้เห็นตามตำนานวีรบุรุษต่างๆเขามีอยู่ชื่อเดียวครับ เขาไม่มีชื่อแฝงชื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ <coughs> เพราะเขาค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเรื่องชื่อ นะครับ ด้านซ้ายครับสตันสวนไปก่อนด้านขวาครับตอนนี้ครับยืนอย่างกับบ้านตัวเองครับแม็กมัสของอัมคอนโทรล เจอนัดไล่ยิงเข้าไปครับ ดู จี พี เอ็ม ตอนนี้นี่ก็ กลายเป็นด้านบนครับเหมือนจะ เก็บ creep ได้หลายตัวนะฮะเมดเบนเพราะว่ามีเพียงแอนโดรเมดาเข้ามากดดันเท่านั้นเองครับ สองสอง เนี่ยแต่หลอดก็ต้อง safe safe หน่อยครับแรกๆก็ยังไม่เก่งมากฮะโอ้โหแล้วก็เมดเบนทำดีครับละดัน creep เข้าป้อมไปทำให้หลอดต้องมาลัด creep แย่งกับป้อมฮะอาจจะไม่ได้ทุกตัวเหมือนที่เขาได้ไป จี พี เอ็ม ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าลาดไปแปด แปด แปดอืม แต่หลอดดีไนได้สองนะครับและมีคนเหมือนจะเดินอ้อมมาครับตอนนี้ยังเคว้งๆอยู่ครับด็อกเตอร์รีโปซอร์ และ rune แรกเป็น rune แยกล่างด้วยฮะ โอ้แล้วเดินมาแบบนี้แต่ด้านซ้ายครับเลือกเล็งไปที่เมสเบนครับสตันเปิดโดยอันโดไม่ได้แล้วมีการหยุดเกมครับ โอ้เพลงมาเลย <coughs> ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
Let's get it on.
กลับมาในเกมครับด้านซ้ายครับมีการไล่จากรอสวิสของระดับประเทศครับไปที่เมจเบนและเมจเบนครับอีกห้าวินาทีถึงจะใช้ skill ได้แต่ไม่ทันแล้วที่จะหนีออกไปฮะ โอ้และอีกตัวหนึ่งโดนแน่นอนครับหีบครับสองศพเลยครับ เปิดมาช็อตเดียวสองศพ โอ้แล้วเลนใกล้ของทีม อี ดี เอ็ม มีปัญหาแน่ๆครับแบบนี้ โอ้เมจเบนพลาดแบบง่ายๆครับทั้งที่ไม่ควรจะเอาหน้าเป็นแนบหลอดมากฮะ และ creep ฝั่งตรงข้ามก็เยอะด้วย เอาด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์บอกอ้าวสวยแล้วสิแบบนี้ครับตรงกลางครับ เข้าไปหนึ่งชุดครับสเคปมานายังมีเหลือเยอะอยู่นะครับแต่ว่า skill น่าจะโหลดอยู่อะ โอ้ไม่ได้อัพท่าสองมาด้วยครับ อัพมาหนึ่งสามเลยฮะ สำหรับชาเคฟ ส่วนด้านบนครับนี่หลอดพอกดดันได้ปุ๊บนี่ยืนค้ำ creep เลยฮะ จะดีนายให้ได้แล้วโดนลิสนี่มันมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ มันกระตุกเป็นช่วงๆครับ แล้ววินิเคเตอร์นี่ก็ลาก creep แต่ดาร์กเลดี้นี่ก็ฟาร์มสบายอยู่เหมือนกันครับ พอแม็กมัสก็ได้แต่ยื่นหน้ามาเอาเลเวลเป็นบางช่วงครับแต่ตัวเองตอนนี้มีรองเท้าแล้ว อยากจะขอเลเวลสามเพื่ออาจจะไปผงาด gank เลนอื่นได้บ้างครับแม็กมัส อ่าตอนนี้ หลอด ตั้งนำตรงกลางเดินไปเฝ้ารูแล้วเพเบิล โอ้แต่เห็นไม่ดัดเหมือนจะเดินทางใกล้กว่าครับเลยไม่เลือกเสี่ยงดีกว่าครับ แล้วบอลลูนด้านล่างครับแต่ด้านบนมานาอันโดรหมดแล้วนะฮะ ด้านล่างเป็นรีเจนนะครับ นัดวินิเคเตอร์นี่น่าจะบอกเพื่อนแล้วแหละว่าเอ้ยมาด้านล่างดีกว่ามีรีเจน โอ้ เค เอ็น เอส บอกว่าขอบคุณเพื่อนที่เดินไปเฝ้ารูนให้เรา แต่ด้านขวานี่ไล่ลึกซะเหลือเกินนะครับแต่ดาร์กเลดี้ ดันเอาจะเอาในป้อมโอ้โหต้อง stun หนีออกไปก่อนเลยฮะ กันโดนปักด้วยท่าใบของวินิเคเตอร์ครับไม่งั้นจะไม่ได้ stun ออกไปนะฮะตายกลับ <coughs> นี่ครับเพเบิลแก รอกด regen แล้วโยนเข้าป้อมหรือเปล่า แต่เมจเบนจะเก็บ เก็บยังไงฮะ อันโดตอนนี้นี่มีมานามาแล้วนะครับ แต่นี่ครับยืนเหมือนบ้านตัวเองครับยืนเหมือนเป็นฝั่งเฮลบอลครับ บี เอฟ โอ้โดนทั้งเทนโซโดนทั้งยิงครับ แต่จังหวะ creep หมดก็ต้องถอยเหมือนกันครับ อ้าวโอ้และโดนป้อมยิงแบบฟรีๆแบบนี้ดีแม็กมัสไม่เลือกที่เสียบสวนถ้าเสียบสวนนี่ตายอย่างเดียวเลยนะครับเดอะดาร์กเลดี้ช่วยไม่ได้นะฮะ อืม ปึ๊บตัน ด็อกเตอร์ก็ฟาร์มไปครับ โยน มานากลับมาเต็ม <coughs> ในขณะที่ขวดของไมดัสก็หมดแล้วนะครับ โชคครับ อัพตัวใหญ่มาเลยครับเพเบิล อันโดรครับมายืนอยู่ด้านหลังครับเอ๊ะมีใครลากอะไรวะเนี่ยลากขืนบ้าง นี่นะให้หลอดรับไปโอ้และลากเข้ากองนี้เลยครับ มีฟาร์มทัศนะครับอันโดเคลียร์ตัวยิงไกลก่อน เนี่ยมันทำให้หลอดฟาร์มเร็วเพราะอย่างเงี้ยฮะคือเป็นตัวไม่กี่ตัวที่โตโร่ฟาร์มป่าได้ง่ายๆฮะ มีทั้ง skill ในการดูดเลือดคืนนะครับ skill การทำ damage เป็น overtime ที่หนักหน่วง แล้ว rune บนอะไรครับหายตัวครับ ด็อกเตอร์ยังไม่เลเวลหกเลยครับมีขวดแต่ไม่เดินไปเฝ้า rune ครับปล่อยให้ mid lane เก็บไป เห็นหรือเปล่าครับ น่าจะเห็นครับว่าเขาเก็บ rune มาด้านซ้ายครับถอยเลยฮะหลอดกับ อันโดเมดา อันนี้หวังจะตีป้อมแตกเลยนะครับด้านขวาครับ The Dark Lady กับ Vindicator ไปครับแชร์ป้อมกันไป อันนี้เป็นช่วงเวลาทองของเมสเบนครับที่จะเก็บ creep บ้างฮะ โอ้โหโดนกดดันหนักหน่วงซะเหลือเกิน ส่วนนี้จะได้ออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้ครับเท่ากับว่าช่วงแรกของ อี ดี เอ็ม นี่เขาจะเสียเปรียบมากนะถ้าเกิดจังหวะปะทะเกิดขึ้นก่อนที่ด็อกเตอร์จะเลเวลหกนะครับ เขาจะเหลือตัวบวกอยู่แค่สี่ตัวและสี่ตัวของเขานี่เป็นเมสเบนที่รอ late game ซะหนึ่งแล้วนะฮะ อืมคือไมดัส ต้องอุ้ยนะโดนเปิดมองเห็นเลยฮะ คือไมดัสต้องทันเกมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนโดนนะถ้ารอรอซ้อนได้นี่จะเป็นเรื่องดีมากนะครับ อืม แต่ตัวเองก็ต้องการของเหมือนกันครับจะเคฟ โฟโต้คีเนี่ยของเติม คือเอาง่ายคือ ตอนนี้ทั้งด็อกเตอร์ทั้งเมสเบนคือรอรอเวลาคือเอาตัวรอดช่วงเวลาเอาตัวรอด เออ นี่ครับตันเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยครับโดนไปแบบนี้ครับจะเอาอะไรไปรอดฮะ คือคือ อืมอืมอืมแล้วตามเข้ามา รอดไหมเมดเบนรอดไหม รอดไหม รอดไหมรอดแล้วรอดแล้วครับอืมและตอนนี้ครับเอาเลยฮะนี่ตัวช่วยใช่ไหมอยากตายแทนก็ไม่บอก โอ้ ใจนะหวังจะไปเอาเมดเบนครับแต่แรปโซดี้ดันยืนอยู่ข้างๆแล้วแบบ เปลี่ยนก็ได้ โอ้ เนี่ยที่เมดเบนรอดเพราะ skill นี้เลยครับ skill Flash ครับ อ่ากระโดดขึ้นเข้าไปอ่าและนี่ตัวจริงครับไม่อิงนิยายเลยครับเข้าไปครับเก็บปลอบใจแต่ว่ากระโดดหนีขึ้นไปด้านบนได้ครับ โอ้แม็กมัสก็มาเหมือนกันครับเลเวลห้าครับแต่หลอดครับมานาเหลือน้อยกดจอกได้หนึ่งครั้งครับกดได้เรียบร้อยฮะ หาใครครับเลี้ยวขวาไม่หลอดไม่เลี้ยวครับ แต่เพเบิลไม่ได้ตามเข้าไปนะครับ เพเบิลน่าจะบอกเพื่อนแล้วไม่ได้ตามเข้าไปให้อย่าบวกนะเพื่อนอย่าบวก วันนี้ช่วงนี้เดอะดาร์กเลดี้เราได้ฟาร์ม เมื่อกี้ย้อนนิดนึงครับเบสเบนที่รอดเพราะว่าเนี่ย skill Flash มันจะเพิ่มเกราะกันเวทด้วยครับ อ่า skill The Undying ครับเป็นเวทมนต์นะฮะ ที่ใช้ทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ แต่ก็ยังคิดเกาะกันเวทอยู่ครับนี่ครับพอเลเวลหกปุ๊บมันเล็งที่หลอดเซอร์วิสก่อนเลยครับแล้วระเบิดปึ้งไปจังหวะนี้เอายังไงครับยื้อได้ครับและกดแล้ว ultimate จากเมดเบนครับแต่เหมือนว่าจะฆ่าหลอดไม่ได้ครับแล้วหลอดกดขวดแดงขึ้นมาครับโอ้แล้วดูครับไล่ตามแบบนี้ไม่ดีครับสำหรับเมดเบนครับแล้วมีเพื่อนอย่างวินดิเคเตอร์มาแล้วแล้วปัก slow ไปจังหวะนี้ครับแล้วต้องถอยออกมาเพราะว่าด็อกเตอร์ยังคอยช่วยอยู่ครับแล้วกระโดดมาอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ามีเดอะดาร์กเลดี้มาจังหวะนี้สวยงามครับสำหรับทางฝั่งของเดอะดาร์กเลดี้ทำให้ทางด้านของหลอดรอดตายและฆ่าเมดเบนไปได้ด้วยฮะ โอ้ยื้อจนพลาดเองครับสำหรับทางฝั่งของ อี ดี เอ็ม ไม่จบไม่สิ้นครับแต่ด้านขวาครับแลปโซดี้ครับหีบบอกเลยว่าปิดหีบครับ อืมและมีไมดัสครับมาตรงกลางครับโอ้และใช้ skill สวยงามครับหลอดมิเกลครับโดนไปแล้วเนี่ยแบบนี้ครับมาเหมือนตายฟรีครับไม่ยอมจบเหมือนกันครับตอนนี้ครับยื้อกันแย่งเข้าไปครับแม็กมัสครับเหลืออีกสองวินาทีจะใช้เนี่ย stun ได้ครับและเล็งไปที่อันโดรเมดาและเสียบหลอดไปได้ด้วยครับตรงนี้โอ้โห ไปครับอีกสองครับแลกกันสนุกสนานมันจริงๆ กลายเป็นจะเคฟครับที่เก็บไปได้ต่อเนื่องสองตัวครับและทำให้การเงินเขาฟื้นมาพันสามเลยนะฮะ เก็บอีกนิดหน่อยได้โพธคีแน่นอนครับและจังหวะเปิดของเขาจะดูดีกว่าแต่นี่ครับ ผู้ที่ไม่สนใจอะไรครับไม่ช่วยไม่อะไรทั้งนั้นฮะ ขอโพธคีก่อนเหมือนกันครับ skill แรงกว่าขอเน้นๆ แต่กลายเป็นเด็ดมันจะช็อตเมื่อกี้กลายเป็นเดอะดาร์กเลดี้ไปแทนนะครับ โอ้ไม่ได้อยู่ฟาร์มต่อนะฮะ เนี่ยมิสเตอร์ซันนี่ ตังได้พอซื้อโพธคีแล้วครับ <coughs> เนี่ยพอซื้อโพธคีคนที่สวยเนี่ยคนนี้ครับ จะโดนรัวๆ เอาครับเดินมากดดันต่อครับระดับประเทศ เมื่อกี้นี่ดับเลยครับหูดับตับไหมเลยฮะ บวกไปแล้วได้ใจครับเพื่อนมาช่วยและรอด ไปไปมาๆครับกลายเป็นไม่รอด ส่วนด็อกเตอร์ก็ทำดีครับคือพอริเวอร์หกไม่ไม่ไม่ฟาร์มต่อไม่อะไรครับมาช่วยเพื่อนแก๊งครับ ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้นะฮะ เพเบิลยังอยู่ที่ฐานเนี่ยมีโพลคีน่าจะเล็งไม่เลนล่างก็เลนบนครับ โอ้ปักเจอด้านล่างครับแม็กมัส แต่หลอดนี้ดันติดป้อมโอ้โหฝั่งตรงข้ามมาสี่ตัวเลยครับ อืม มารอสี่ตัวเลยฮะ อ่าด้านขวาครับนี่ครับอยู่จนตายเลยครับแม็กมัสซ้ายเลนเข้าไป เอาละเพเบิลครับวาร์ปไปด้านบนครับตอนนี้ครับและไมดัสเปิดไปที่ทางฝั่งของโดเมด้าก่อนครับเหมือนโดเมด้าจะรอดครับแต่ว่าคนที่โดนเดียอันไดอิงครับกลายเป็นเมดเบนครับตอนนี้พยายามจะวิ่งหนีครับมิเตอร์ซันครับเข้ามาครับคอมโบคอมจอยครับได้ไปหนึ่งชุดครับแต่ว่าเหมือนจะไม่มีใครตายครับและตัวเองตายแทนครับมีหลอดครับที่ยังคอยเก็บเก็บที่เหลือไว้ให้ครับโอ้และอันโดเมด้า stun ไมดัสก่อนตายครับแลกกันไปครับตอนนี้ โอ้และหลอดกับวินเคเตอร์ยังอยู่ครับตอนนี้เดินไปแพ้เจอท่าหนึ่งของด็อกเตอร์ไปเหมือนจะถอยครับแต่หลอดว่านี่เดี๋ยวลุยเองเดี๋ยวลุยเองใครใครเก่งใครเก่งบอกที่โอ้แล้ว slow ไปที่รับโซดี้แบบนี้ครับ skill ไม่โดนครับสำหรับหลอดซิลิสครับแต่ว่าขอปาดหน่อยครับปาดหน่อยด็อกเตอร์ครับมี mana พอที่จะ diff อยู่แต่แม็กมัสมาแล้วและ ultimate ซ้ำทันทีครับบึ้มเข้าไปครับหลอดครับเจอ Eruption เข้าไปเต็มๆครับขย่มขย่มโลก อืม มาเหมือนกันครับสำหรับอัมคอนโทรล โอ้สังหารระดับประเทศไปได้ครับ บวกกันไม่หยุดเลยฮะ เดี๋ยวดังดี้ครับบอกนะนั่นแหละบวกกันบ้างครับขอฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่ง และฟาร์มในป่าก็ยังไม่ได้สบายนะครับเดอะดาร์ลี่เพราะแกตอนนี้ได้ไหมยัง พรึบโอ้ยังไม่ได้เนี่ยครับรุนเคเวอร์ของเขา ขวานตีกระจายครับ ต้องออกไปเสี่ยงเลนขวาก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะรอดึง creep ตรงนี้ฮะ น่าจะรอดึง creep ตรงนี้ครับเพราะว่าอีก wave หนึ่งนะครับ เลนขวาน่าจะดันกลับมา โหนี่ดึงเลยครับดึงให้มาดันหน้าป้อมเลยครับฟาร์มฟิตแล้วฟิตเลนฟาร์มไว้ก่อน ของมันยังไม่ถึงครับแต่หลอดครับนี่ครับมี Helm of the Red Legion ครับบุกทันที พยายามทำไงก็ได้ให้เมดเบนฟาร์มลำบากที่สุดฮะ ด็อกเตอร์ครับมาตรงกลางครับ ไม่รู้มาพังงาดอะไรแถวนี้ แต่ว่าต้องเปิดเลนครับต้องดึงความสนใจไม่ให้ฝั่งตรงข้ามไปยุ่งกับเมดเบนตอนนี้ก็โดนไล่ออกมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวนี้เห็นนะเพเบิลมาลงเท้าเพียวเลยฮะ กับจอกหนึ่งจอก อ ขอคารวะ ด้านขวาเดอะดักเลดี้ครับดูล้างไม่ค่อยดีครับโอ้โหเลี้ยวเข้าซ้าย แต่ดีไม่มีใครมารับครับแต่เมดเบนนี่แหละฮะ เพเบิลน่าจะหาเหลี่ยมเล็งแล้วครับแต่ยังเหมือนจะมองไม่เห็นครับ แต่ดักเลดี้เห็นด็อกเตอร์หรือเปล่า วุบวับวุบวับ <coughs> หาเพเบิลครับกำลังจะมาเจอกับไมดัสครับกลางป่า ด้านบนวาร์ปกันมาแล้วนะครับสำหรับทางฝั่ง อี ดี เอ็ม ครับแล้วกระโดดไปหาทางฝั่งหลอดเซอร์วิสทันทีแต่ด้านล่างครับหีบครับเจอทางฝั่งของ เอ็น เค เอ็น เอส ครับ แลกไปครับตอนนี้อ้าวแล้วโดน Final Chapter เข้าไปครับแล้วยังกระโดดรอดออกไปได้ครับสำหรับเมดเบนครับแต่หลอดมาจากด้านหลังครับเพเบิลกระโดดไป combo ครับโยนไปหนึ่งครั้งครับแต่เหมือนว่า stun ยังโหลดอยู่อีกสามวินาทีครับถึงจะใช้ได้ครับและทางด้านของไมดัสครับเข้าไปโดนชกหนึ่งครั้งโดนชกและโดนยิงโดนชกและโดนยิงครับและยังเก็บ stun ไว้อยู่ครับสำหรับทางฝั่งของมิสเตอร์ซันครับเพื่อที่จะเกี่ยวตัวต่อไป มีพอตคีอยู่ครับโอ้แต่ไม่เห็นใครแล้วฮะ เมื่อกี้ชกธรรมดาเลยครับ เบดเบนเนี่ยโอ้โหโดนหนักหน่วงเหลือเกินครับตอนนี้ศูนย์ สาม สองแล้วโอ้แล้วเดินกันแบบ โอ้ไม่ไว้หน้ากันเลยฮะ มาเจอหน้าแล้วแล้วทำยังไงครับตาตันหนึ่งทีครับพยายามจะแฟดโยนขึ้นบนครับเรียบร้อยตายกลางอากาศครับและได้ป้อมด้านบนไปด้วยครับ บี เอฟ เล่นลำบากเลยครับอ้าวแล้วดิฟมาแบบนี้ระวังเจอปักใบนะครับ โอ้โหทางวินดิเคเตอร์ปักใบนี่เมื่อกี้ไม่ได้ดิฟออกเลยครับเพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยรีเวลแรกๆรีเวลหกที่มี ulti เนี่ยมันยังไม่เร็วมากนะเวลาดิฟออกไป โหวต pause เกมกันอีกครั้งครับ จะรอสักครู่หนึ่งครับ อ่ะกลับเข้ามาในเกมครับตอนนี้ อันนี้ครับ ไม่ให้ late game ใดๆทั้งสิ้นครับ Butterfly บี เอฟ ฐานติดป้อมอย่างเดียวครับเพื่อเปิดตำแหน่ง ฮีโร่คู่ต่อสู้เรื่อยๆฮะ <coughs> ด้านขวาตอนนี้นี่แม็กมัสไม่กล้าออกไปฟาร์มครับตัวเองยังไม่มีโพลกีครับเหมือนจะมีเร็วนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นตัวที่ เพื่อนให้ฟาร์มตลอดเวลานะฮะ เนี่ยตัวที่จะให้ฟาร์มตลอดเวลาอย่างเบสเฟนตอนนี้นี่ยัง ไม่ได้ครึ่งทางของรุนเคเวอร์เลยครับ โอ้ อันโดกับวินิเกเตอร์ครับมาดันเลนขวาทิ้งไว้แล้วน่าจะเปิดไป gank ที่อื่นนะครับเคเบิลยังไม่มีการกดเหตุใดๆทั้งสิ้นครับแต่หลอดมาพร้อมกับ โอ้โหพอเทอร์คีเลยครับกะตามเมดเบนเต็มที่ฮะ เราจะเอาหน้าไถไปด้วยกัน ตรงกลางหลอดมิเกลครับเดอะดาร์เลดี้ก็ดีนายป้อมตรงกลางทิ้งไปลบล้างหอคอยฝั่งตนเอง เออไม่ต้องคอยแล้ว อ้าวกดเห็ดแล้วครับ โอ้มาซื้อตรงนี้เลยครับ ใช้ป้อมด้านขวาไปด้วยครับโอ้โหแล้วเดินรอตรงกลางเลยครับ เคนเอสมิสเตอร์ซัน เช็คครับว่าใครอยู่ไหนครับเหมือนจะเห็นแวบๆครับรอสองเลนครับ แต่ไม่มีใครโผล่เลยฮะ โอ้ มา <coughs> อ้าวเหมือนเห็นเพื่อนเรียกเพื่อนแล้ว เรียกเพื่อนแล้วฟาบตันชกหนึ่งทีโยนบิน นี่หลอดยังไม่ได้ใช้อันติเลยนะฮะ คือทางเข้าป่าโดนเปิดฮะ พอป้อมกลางป้อมบนหายนี่ เดินป่าสบายเลยครับ บี เอฟ แล้วจะปิดไม่ให้เม็ดเบนฟาร์ม โอ้โหพอสเกมกันอีกครั้งครับ เกิดอะไรขึ้น แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาในเกมต่อจากช็อตเมื่อกี้โอ้แล้วยังไม่ทันนั้นโอ้แล้วเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืมบอลคีกันมา รัวๆครับ แต่คนที่ฝั่งที่ตายเป็น อี ดี เอ็ม ครับหีบ หีบระเบิดเลยฮะ นี่ฮะเคนเนสบอกไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอแชร์ ตีทิ้งไปด็อกเตอร์ก็ไม่ได้มาครับตอนนี้เมดเบนจะมีเลนไหนให้ฟาร์มได้ครับ กลายเป็นว่าด็อกเตอร์ต้องเล่นเสี่ยงเพื่อให้เมดเบนได้ฟาร์มครับแต่ถ้าเขาพลาดก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ทำมา ไม่ได้อะไรเลยนะฮะนี่ครับดูครับเล่นเสี่ยงครับแต่เหมือน stun เร็วไปหน่อยครับยังยกได้อยู่ครับ โอ้และมีการโหวตซีซีทันทีครับสำหรับทางฝั่งของ อี ดี เอ็ม ครับเกมแรกเหมือนรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วครับและเรียบร้อยครับชนะไปครับสำหรับทางด้านของ บี เอฟ